I wanna be a billionaire so freaking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine,
สวัสดีค่ะ วัน นี้นะคะ
smiling next to Oprah and the Queen.
พวก เรานะคะ จะมาเสนอการแกะสลักดอกกระดุมทองค่ะ
Oh, every time I close my eyes, I see my name in shiny
โดยอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ
มีด
lights.
จบ แล้วก็แครอท
Yeah, a different city every night.
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ต้องเลือกแครอทนะคะที่สดแล้วก็ไม่ช้ำค่ะผิวเรียบเนียนค่ะ
Oh, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire.
ค่ะต่อไปขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะมาปอกเปลือกแครอทนะคะ ได้อย่างนี้เราก็หั่นเป็นแว่นๆประมาณ 0.5 เซนติเมตรค่ะ
I probably pull an Angelina and Brad Pitt and adopt a bunch of babies that ain't never had. Give away
นี่นะคะ
Mercedes like, here,
พอได้เป็นแว่นๆอย่างนี้นะคะ ดูเลยค่ะ เราก็จะมาทำการมาร์กจุดก่อนนะคะ การมาร์กจุดก็คือโดยวิธีนี้ค่ะ จะมีทั้งหมด 6 กีบ เราจะแบ่งเป็น3หมดนะคะ ก็คือขีดจากจุดศูนย์กลางขึ้นมา 1 เส้น แล้วก็ได้มุมเสมอกันนะคะ 1 เส้น แล้วก็อีกมุมหนึ่งอีก 1 เส้น เรามาร์กไว้แบบเป็นบางๆนะคะ แล้วก็ขีดตรงกลางอีกค่ะ นี่ค่ะขีดตรงกลาง ขีดตรงกลาง ค่ะ เราจะได้อย่างนี้นะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว มันจะแบ่งได้ทั้งหมด 6 กีบ ก็คือเรานะคะจะต้องทำการตัดนะคะ ส่วนระหว่างกีบตรงนี้ออกไปให้หมด นี่
ไปเรื่อยก็กลายเป็นรูป
อย่างนี้นะ นี่ค่ะ กรีดให้ลึกลงไปนะ ตัดไปถึงข้างหลังเลย อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ แล้วก็ทำอีก ทำอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนสุด เราจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้ แล้วเราก็ทำหมดอย่างนี้นะคะ ก็คือแซะไปเรื่อยๆ จากนั้นเรามาทำช่องระหว่างกีบนะคะ ช่องระหว่างกีบ ช่องระหว่างกีบก็คือนี่ตัดลงไปชึบชึบนะคะ เรามาดูกัน ก็คือการทำอย่างนี้ให้ได้มุมเอียง 45 องศา แล้วก็อีกข้างนึงนะคะ ข้างขวาอีก 45 องศา นี่ค่ะจะได้อย่างนี้ อีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำนะคะ ให้โดยรอบจากนั้น เราจะมาทำให้มันออกเป็นมนๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตอนนี้มันยังเหลี่ยมอยู่
แล้วต่อไปนะคะ เราก็ต้องทำให้ผิวรอบข้างของกลีบเป็นโค้งเท่ากันนะคะ โดยการเอามีดแกะสลัก ขัดเกลาไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้มันประมาณว่าให้มันโค้งอะค่ะ โค้งไปเรื่อยๆนะทุกกลีบเลยอะค่ะ ให้มันมีโค้ง มนเท่ากันนะคะ เท่ากันนะคะ แล้วจากนั้น มันก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็
ให้สวยงาม
ค่ะ จากนั้นนะคะ พอเราได้กลีบอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำตรงกลางค่ะ โดยจับมีดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ทำมาร์กจุดเอาไว้นะคะ จริงๆแล้ว แครอทจะมีจุดแล้วก็แซะค่ะ แซะเข้าไป 45 องศานะคะ โดย แซะไปเรื่อยๆ ให้เป็นรอยอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เอาเป็น2ชั้นนะคะ แล้วก็เซาะด้านข้างออกมา เซาะด้านข้างออกมานะคะ ให้เป็นวงกลม แล้วก็ทำให้มน เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้ นูนวงกลมแบบนี้นะคะ ตาราง
จากนั้นเมื่อได้วงกลมข้างในนะคะ ซึ่งเป็นเกสรของดอกกระดุมทองเรียบร้อยแล้ว เรามาทำการขีดค่ะ ขีดอย่างนี้นะ ลึกลงไปหน่อยนึง ตรงลงไปอย่างนี้ แล้วเราก็แซะนะคะ ให้ได้มุม 45 องศาเช่นเคย อย่างนี้นี่ แล้วก็แซะออกมานะคะ จะได้ร่องเห็นไหมคะ ร่องที่สวยงามนะ แล้วก็กรีด อีกทีนึง ก็ซ้อน 45 องศา เกาออกนะคะ จากนั้นเรามาทำตาขวางนะ ก็ทำเหมือนเดิมล่ะค่ะ นี่ นะคะ แล้วก็เกาออก นี้ นี่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเส้น อย่างนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราได้เกสรดอกกระดุมทองแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วเป็นดอกกระดุมทองค่ะ เห็นไหมคะง่ายๆเลย สวยใช่ไหม
เพื่อนๆลองทำกันได้นะคะที่บ้านนะคะ กลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Do you hear me? I'm talking to you
สมาชิกกลุ่ม
across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my,
ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย
baby, I'm trying.
thank you ค่ะ
But I hear you in my dreams, hear you whisper.